สวัสดีครับพบกับ TCCWILLPLAY กันอีกแล้ว วันนี้อยู่ในเกม World Zero มาเดี๋ยววันนี้จะสุ่มตัวละครกันนะ เนี่ยจากครั้งที่แล้วเราได้สุ่ม หางมากมายกับ อุปกรณ์ที่ เรียกได้ว่าโอกาสมากันแบบมหาศาล ส่วนของแรนี่ไม่ได้แตะกันเลยทีเดียว โอ้โห เจ็บปวดมาก เนี่ยตอนนี้เราอยู่ที่ตู้สุ่มเห็นไหมมันจะมี skeleton สีขาวอันนี้ ตอนแรกอะผมกะว่าจะเก็บตั๋วเนี่ยไปสุ่มร้านนี้ แต่เพิ่งเห็นทุกคนว่ามันเป็นชุด skeleton สีดำก็คือชุดกระดูกสีดำนั่นเอง ซึ่งชุดกระดูกสีขาวน่าจะเปิดได้เพียงเท่านั้นนะ เพราะฉะนั้นก็ต้องเปิดแหละ ไม่มีทางเลือกถ้าอยากได้กระดูกสีขาวนะ สีดำมันเก็บได้ง่ายอะ quest มันเยอะมาเปิดกันเลยดีกว่า เฮ้ย อุตส่าห์นึกว่าจะแบบเฮ้ยใช้ตั๋วแลกเอาได้ไม่ได้แฮะ ต้องเปิดวงล้ออย่างเดียวเท่านั้นนะ มาเดี๋ยวระหว่างการสุ่มนี่เดี๋ยวผมจะเร่งเวลานะ จะได้ไม่เบื่อกันไปกันเลย เอ้า ได้ไข่แมวมาแล้ว โอ้โหไวมาก นี่ยังเปิดไม่กี่ทีเองนะเนี่ย มาอีกใบหนึ่งแล้ว โอ้โห สองใบแล้ว มาดูต่อไปว่าจะได้หรือเปล่า เฮ้ย ใบที่สามแล้ว ชุด costume ของเราก็ยังไม่ออกนะ แม้แต่กล่องอีกอันนึงที่เป็น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็ยังไม่ออก มาดูต่อไปว่าจะได้หรือเปล่า โอ้ย ต่อกันใบที่สี่กันเลย ยังไม่เห็นของอื่นเลยเนี่ย ไปต่อกัน อืม ใบที่ห้าเรียบร้อย ห้าใบแล้ว ถามว่าคุ้มไหมมันก็ยากออกยากอยู่นะ สองเปอร์เซ็นต์ น่ะ ก็โอเคเลยแหละ เผื่อเราจะได้สัตว์เลี้ยงตัวดีๆกับเขามั่งนะ มาลองเปิดสุ่มดู ไป ต่อกัน มา เหลืออีกสองตัว เฮ้ย ไม่ออกจริงๆด้วยอ่ะ ทุกคนมันยากมากเลยเนี่ย หรือว่าเราไม่มีดวงก็ไม่รู้เนี่ย อื้อหือ แฟชั่นพวกนี้นี่ไม่รู้เท่าไหร่แล้วนะ เนี่ยไข่ห้าฟองแล้วตอนนี้ หมดกัน โอเค ตั๋วหมดเรียบร้อย มาเรามาดูผลกันดีกว่า อื้อหือ แฟชั่นนี่ อันนี้เราได้ออร่าจากกล่อง โอเคลองใส่กัน อืม ก็สวยดีเหมือนกันนะ ก็ไม่ได้หายากมากอะนะ ถ้าหายากก็คงจะเป็นสีส้มอะ อันนี้มันเป็นสีฟ้าน่าจะแค่แรนะ อืม เสริมแฟชั่น โอ้โห นับไม่ถ้วนกันเลยทีเดียว คอสตูมก็ยังไม่ได้นะ นี่น้องแมวมา เดี๋ยวเราลองฟักให้ดูกันดีกว่า วิธีฟักไม่ยากเลย เอาไข่สัตว์เลี้ยงไปใส่ในช่องสัตว์เลี้ยงแล้วก็ให้อาหารเท่านั้นเอง มาพอครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราก็จะกดฟักได้เลยนะ ดูซิจะน่ารักหรือเปล่า อืม น้องแมวดำ ครับผมสำหรับตอนนี้ก็ราวๆนี้แล้วกันนะ ก็เดี๋ยวรอบหน้าจะเปิดสุ่มอะไรต่อจะได้ไหมคอสตูมชุดกระดูกสีขาว เนี่ยเรายังเหลือ quest อีกเยอะแยะเลยนะ ก็เดี๋ยวมารอลุ้นกันแล้วกันนะครับว่าเราจะได้หรือเปล่า